ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ สารสวนชวนคิดวันนี้นำข้อคิดที่กินใจมาเรียนฝากท่านเคารพ ว่าด้วยเรื่องหลักพุทธศาสนา ไม่มีวิญญาณเวียนว่ายตายเกิด หลักพุทธศาสนาไม่มีวิญญาณเวียนว่ายตายเกิด พอพูดอย่างนี้ท่านที่เคารพก็จะงงแล้วสิ
หรือไม่ท่านอาจจะคัดค้านไปทั่วบ้านทั่วเมืองก็เป็นได้ ยังไงก็ลองติดตามฟังให้จบก่อนนะครับ ท่านที่เคารพครับ
เพราะว่าในสังคม ที่นับถือศาสนาพุทธ เขามีความรู้ความเข้าใจแล้วก็เชื่อว่าวิญญาณในทางพุทธศาสนานั้น เป็นสิ่งที่เป็นอัตตาเป็นตัวเป็นตนเวียนว่ายตายเกิด ไปในภพภูมิต่างๆ คน ทั่วทั้งโลกก็ว่าได้ เชื่ออย่างนั้น แต่หารู้ไหมว่าการที่มีความรู้ว่าวิญญาณนั้น เวียนว่ายตายเกิดไปเสวยวิบากกรรมดีชั่วในภพภูมิต่างๆนั้นมันเป็นเรื่องของลัทธิอื่น พระพุทธเจ้าบรรลุอรหันตสัมมาสัมโพธิญาณน่ะ ไม่ใช่ทรงตรัสรู้ธรรมเพราะว่ารู้ว่า ทำบุญแล้วไปเกิดสวรรค์ทำบาปแล้วไปตกนรก มันไม่ใช่เรื่องนี้ แต่คนส่วนใหญ่ โยนเอาเรื่องนี้มาเป็นคำสอนของพระพุทธองค์ทั้งๆที่เรื่องนี้นั้นเขาสอนอยู่ก่อนพุทธศาสนา สอนอยู่ก่อนที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะ ประกาศ พุทธศาสนา เขาสอนอยู่ก่อน ไปดูเบื้องหลังนิดนึง เกี่ยวกับคนที่เขามีความเชื่อเรื่อง วิญญาณเวียนว่ายตายเกิด ในครั้งพุทธกาลมีภิกษุรูปมีภิกษุรูปหนึ่ง นามว่า สาติ ภิกษุที่ชื่อสาตินี่มีความเชื่อว่า วิญญาณนี้นี่แหละ แล่นไปท่องเที่ยวไป หาใช่สิ่งอื่นไม่ เมื่อภิกษุชื่อสาติมีความเห็นมีความเชื่อแบบนี้บรรดาภิกษุทั้งหลาย เขาก็มาท้วงติง บอกว่าที่ท่านเห็นแบบนั้นน่ะเป็นความเห็นที่ผิด ไม่ใช่คำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่ภิกษุที่ชื่อสาติก็ไม่เชื่อ เขาไม่เชื่อแม้จะมีภิกษุอื่นมาท้วงติงเขาก็ไม่ยอมเชื่อ นี่ สุดท้ายเรื่องนี้ ดังไปถึงพระเนตรพระกรรณขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขณะที่พระองค์ประทับอยู่ที่เชตวนารามใกล้กับเมืองสาวัตถี เมื่อพระองค์ ทราบว่าสาติภิกษุมีความเชื่อแบบนั้นก็ ตรัสเรียกให้ภิกษุชื่อสาติ เข้ามาเฝ้าพระองค์ เมื่อสาติภิกษุเข้ามาเฝ้าพระองค์แล้วพระองค์ก็ตรัสถามว่าสาติ จริงหรือ ที่เธอมีความเห็นว่าวิญญาณนี้นี่แหละ แล่นไปท่องเที่ยวไปหาใช่สิ่งอื่นไม่ นี่พระองค์ตรัสถาม ภิกษุสาติก็กราบทูลบอกว่า ข้าพระองค์ ได้สดับรับฟังธรรมที่พระองค์แสดงไว้ว่าวิญญาณนี้นี่แหละ แล่นไปท่องเที่ยวไปหาใช่สิ่งอื่นไม่พระเจ้าค่ะ นี่ภิกษุสาติกราบทูลพระองค์ว่าอย่างนั้นนะครับ เมื่อภิกษุสาติกราบทูลพระองค์อย่างนั้น พระองค์ก็ตอบว่า สาติ วิญญาณนั้นเป็นอย่างไร พระองค์ตรัสถามกลับไปบอกว่าวิญญาณนั้นเป็นอย่างไร ภิกษุสาติก็กราบทูลบอกว่า สภาพที่ พูดได้พูดเป็น สภาพที่พูดได้ มีความรู้สึกต่อเวทนา และไปเสวยบากกรรมดีกรรมชั่วในภพภูมินั้นๆนี่ เขาทูลพระองค์ว่าสภาพที่พูดได้ มีความรู้สึก รับรู้ต่อเวทนา และไปเสวยวิบากกรรมดีกรรมชั่วในภพภูมินั้นๆนี่ อันนี้เขาทูลพระองค์ว่าวิญญาณเป็นอย่างนั้น เมื่อภิกษุสาติกราบทูลเช่นนั้นพระองค์ก็ตรัสบอกว่า โมฆบุรุษ เธอรู้ได้อย่างนี้เมื่อเราแสดงธรรมแก่ใคร ที่พระองค์ตรัสถามกลับนะว่ารู้อย่างนี้ ว่าเราแสดงแก่ใคร เราย่อมแสดงอยู่เสมอว่าวิญญาณ เกิดเพราะมีเหตุปัจจัย มีเหตุปัจจัยให้เกิดมันยังเกิด เหตุปัจจัยให้ดับมันก็ดับ การที่เธอกล่าวอย่างนี้ เป็นการกล่าวตู่เรา พระองค์บอกว่า สาติภิกษุนี่ กล่าวตู่พระองค์ การกล่าวตู่พระองค์ เป็นการเข้าใจผิดของเธอ และความเข้าใจผิดนี้ จะเป็นไปเพื่อไม่เกิดบุญ แต่จะเป็นไปเพื่อทุกข์แก่เธอ ตลอดกาล เห็นไหม ว่าบอกว่าการเข้าใจผิดอย่างเนี้ย จะไม่เป็นสิ่งที่ให้เกิดบุญแต่จะเป็นไปเพื่อให้เกิดทุกข์ แก่เธอตลอดกาล อันนี้เป็นเรื่องที่วิญญาณในทางพุทธศาสนาเป็นการชี้ชัดว่าในพุทธศาสนานั้นไม่มีวิญญาณที่เวียนว่ายตายเกิด จากนั้นพระองค์ก็ทรงตรัส ถามภิกษุ ถามความเข้าใจของภิกษุ ภิกษุ จำนวนมากก็กราบทูลพระองค์ไปบอกว่า วิญญาณ เกิดจากเหตุปัจจัย มีเหตุเกิดมันก็เกิด มีเหตุดับมันก็ดับ นี่พระองค์ตรัสถามเหล่าภิกษุภิกษุก็มีความเห็นอย่างนี้ตรงกับที่พระองค์ทรงสอน หลังจากที่พระองค์ตรัส กับภิกษุแล้ว พระองค์ก็ ทรงแสดงต่อเกี่ยวเรื่องของ วิญญาณ ว่ามีปัจจัยเกิดมันก็เกิด ทรงอธิบายอย่างชัดเจนบอกว่าวิญญาณสำหรับ พุทธศาสนานั้นเป็นวิญญาณที่เกิดจากอายตนะ เป็นวิญญาณที่เกิดจากอายตนะ ภายในสัมผัสกับอายตนะภายนอก ท่านอาจจะสงสัยบอกว่าอายตนะภายในคืออะไรอายตนะภายในก็คือตาหูจมูกลิ้นกายใจนี้เรียกกันว่าอายตนะภายในหก อายตนะภายในหก นี่แหละคือช่องหรือประตู ที่มันจะเกิดวิญญาณ เมื่ออายตนะ ภายในหก ไปกระทบหรือสัมผัสกับอายตนะภายนอกอายตนะภายนอกก็ได้แก่ รูปเสียงกลิ่นรส โผฏฐัพพะและธรรมารมณ์ ภายในหกภายนอกหก เมื่อตาเห็นรูป
นี่เมื่อตานี่ประสาทตาเนี่ยครับตายังไม่บอดเนี่ยตาสัมผัสกับรูปก็จะเกิดความรู้ทางตาเรียกกันว่าจักขุวิญญาณ ถ้าหู ได้สัมผัสกันกับเสียงก็จะเกิดการรู้ทางหูเรียกกันว่าโสตวิญญาณ ถ้าจมูกได้สัมผัสกันกับกลิ่นก็จะเกิดความรู้ทางจมูกเรียกว่าฆานวิญญาณ ถ้าลิ้น ได้สัมผัสกันกับ รสอาหารก็จะเกิดความรู้ทางลิ้นเรียกกันว่าชิวหาวิญญาณถ้ากายสัมผัสกันกับสิ่งอะไรภายนอกเรียกว่าโผฏฐัพพะก็จะเกิดความรู้ทางผิวกายเรียกว่ากายวิญญาณ ถ้าใจสัมผัสกับธรรมารมณ์ ก็จะเกิดความรู้ทางใจเรียกว่ามโนวิญญาณนี้คือการเกิดวิญญาณทางพุทธศาสนา
นี่คือวิญญาณทางพุทธศาสนาแล้วเป็นวิญญาณที่เป็นสันทิฏฐิโกใครๆก็สามารถรู้ได้สัมผัสได้ด้วยตนเอง
ส่วนการเรียกชื่อวิญญาณเนี่ยเรียกชื่อตามปัจจัยที่ก่อให้เกิดนะ อย่างไฟเนี่ย นะไฟมันเกิดจากไม้ ก็จะเรียกว่าไฟไม้อย่างนี้เป็นต้นนี่คือการเรียกชื่อของวิญญาณในทางพุทธศาสนาเรียกตามปัจจัยที่ก่อให้เกิดนะครับ
พระองค์ทรงแสดงแบบนี้ วิญญาณทั้งหกมันเกิดขึ้นเพราะเหตุนี้ มันมีเหตุปัจจัยให้เกิดมันก็เกิดเหตุปัจจัยดับมันก็ดับมันไม่มีอะไรที่จะเป็น อัตตาที่เที่ยงแท้แน่นอน ไม่มี นี่คือหลักวิญญาณทางพุทธศาสนา ท่านอาจจะสงสัยว่า ข้อความอย่างนี้ใจความอย่างนี้สาระอย่างนี้ไปเอามาจากไหน คนทั่วไปเขาไม่พูดอย่างนี้ เรื่องหลักพุทธศาสนาไม่มีวิญญาณที่เวียนว่ายตายเกิดนี้ ได้ข้อมูลจาก พุทธประวัติจากพระโอษฐ์ พุทธประวัติจากพระโอษฐ์ ของพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณหลวงปู่พุทธทาสภิกขุ ธรรมทานมูลนิธิจัดพิมพ์ ปรากฏอยู่ในหน้าสองร้อยหกสิบสาม ถึงสองร้อยหกสิบสี่ หน้าสองร้อยหกสิบสามถึงสองร้อยหกสิบสี่ กล่าวถึงเรื่องของหลักพุทธศาสนาไม่มีวิญญาณที่เวียนว่ายตายเกิด ยังยังไม่พอ ยังมีปรากฏอยู่ในหนังสือเล่มนี้อีก เนื้อหาตรงกัน ตรงกันกับ หนังสือพุทธวัตรจากพระโอษฐ์ นั่นก็คือพระไตรปิฎกฉบับสำหรับประชาชน พระไตรปิฎกฉบับสำหรับประชาชน ก็มีพูดถึงวิญญาณ ไม่มีเวียนว่ายตายเกิด วิญญาณในทางพุทธศาสนา ไม่มีวิญญาณที่เวียนว่ายตายเกิด ปรากฏอยู่ในหนังสือพระไตรปิฎกฉบับสำหรับประชาชน
อยู่ในหน้าสามร้อยเก้าสิบเจ็ดถึงสามร้อยเก้าสิบแปดนะครับ
นี่พระไตรปิฎกฉบับนี้ นะครับ อันนี้เป็นฉบับของมหามกุฏราชวิทยาลัย นะครับ พิมพ์รวมเล่มเดียวจบ ครั้งที่สิบ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ พระไตรปิฎกสี่สิบห้าเล่มนะ มาพิมพ์อยู่เล่มเดียวนี่หมดเลย ของมหามกุฏราชวิทยาลัย เนี่ย หนังสือสองเล่มเนี่ย กล่าวตรงกันเลย กล่าวตรงกันเรื่องว่า หลักพุทธศาสนา ไม่มีวิญญาณเวียนว่ายตายเกิด เห็นไหมนี่คือข้อมูลอ้างอิงเอามาเรียนฝากนะเด็กครับ แต่ว่าแปลกทำไมสังคมจึงไม่สอนเรื่องนี้จึงฝากข้อคิดนะเด็กครับว่าทำไม ชาวพุทธทั่วไป จึงไม่ค่อยรู้ว่า วิญญาณเกิดจากตาหูจมูกลิ้นกายใจกลับไปรู้แต่ว่าวิญญาณมันออกจากร่างของคนตายแล้วไปสู่วิบากกรรมสวรรค์ชั้นฟ้าบ้างหรือว่าไปตกนรกหมกไหม้บ้าง ทำไมคนส่วนใหญ่จึงเข้าใจแต่อย่างนั้นเพราะว่า เรา ผู้ที่เป็นองค์กรทางศาสนา ภิกษุภิกษุณี อุบาสกอุบาสิกา ไม่ค่อยจะพูดเรื่องของวิญญาณทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ โดยเฉพาะ ผู้นำของพุทธบริษัทคือภิกษุภิกษุณี ไม่ค่อยเน้นเรื่องของวิญญาณเกิดจากอายตนะภายในกระทบกับอายตนะภายนอก ถ้าวันนั้นไม่เน้นไม่สอนด้วยซ้ำไป กลับไปสอนแต่วิญญาณที่มันเป็นสวยบากกรรมทำบุญเยอะๆจะได้ไปขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้าชาติหน้าจะได้รวยๆ เป็นเทวดาก็จะมีบริวารมากมายมหาศาล สอนอย่างนั้น นั้นมันไม่ใช่ทางพ้นทุกข์มันไม่ใช่ทางดับทุกข์มันไม่ใช่ทางหยุดการเวียนว่ายตายเกิดมันไม่ใช่เรื่องของนิพพาน พุทธศาสนานั้นเป้าหมายคือนิพพาน นะนิพพานคือดับการเวียนว่ายตายเกิด จะเรียนรู้พุทธศาสนาต้องมาเรียนรู้ที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจ ที่เรียนย้ำท่านที่เคารพบอกว่า หลักพุทธศาสนาจริงๆนั้นไม่มีวิญญาณที่เวียนว่ายตายเกิด
อยากจะตั้งข้อสังเกตว่าเหตุที่ชาวพุทธปัจจุบันนั้นรู้แต่เพียงว่า วิญญาณนั้นแล่นไปท่องเที่ยวไปเวียนว่ายตายเกิดไปในภพชาติต่างๆคนทั่วไปชาวพุทธทั่วไปรู้แต่อย่างนี้ ที่เป็นอย่างนี้อยากจะตั้งข้อสังเกตว่าน่าจะเกิดจาก ชาวพุทธถูก ลัทธิพราหมณ์กลืนอย่างสมบูรณ์แบบแล้วอย่างนั้นใช่ไหม ดังข้อความปรากฏในภาพนี้เป็นภาพที่หลวงพ่อสมธรรมวิญญาณ ที่สวนโมกขพาราม ท่านเขียนไว้บอกว่าใน พุทธศตวรรษที่แปดเกิดแบ่งชั้นวรรณะเต็มขนาดตัดพวกสูตรไปขาดไม่สังสรรค์ เริ่มกลืนพุทธเลือนหายไปด้วยกันนั่นคือพราหมณ์รามคำแหงแห่งอินเดีย อยากจะสังเกตว่ามันเป็นอย่างนั้นแล้วใช่หรือไม่นี่คือข้อคิดที่อยากจะฝากท่านคิด
เป็นยังไง ท่านได้รู้แล้ว แปลกใจไหม นะ คนที่เข้าใจผิด ว่าวิญญาณทางศาสนา ต้องเวียนว่ายตายเกิด ในภพภูมิต่างๆนั้น เราเข้าใจซะว่านั่นคือวิญญาณในลัทธิอื่นไม่ใช่วิญญาณในทาง พุทธศาสนานี่คือฐานสวนชวนคิดที่เกิดใจตะวันนี้หากท่านมีความเห็นยังไงโปรด แสดงความคิดเห็นเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้ ครับนี่คือสารสวนที่เรียนฝากท่านขอบพระคุณครับ